สวัสดีครับ ผมคนทำถังนะครับ อ่ะ มามื้อนี้เนาะ โอ้ย ลูกค้านะครับ บอกว่ามีถังแล้วว่าซั่น มีถัง มีแนวทำมาหากินแล้วว่าซั่น เออ มาบอกว่า ร้านพังว่าซั่น ร้านพัง เอามาให้ซ่อมให้ว่าซั่น เอาเอามาให้ซ่อมเอามาให้เฮ็ดตัวหนังสือให้ใหม่เอามา เอ่อ ดัดแปลงให้ใหม่นะครับ อันนี้นะครับเด้อ นี่นะครับ อ่า เป็น ร้านของลูกค้าเนาะนะครับ ที่จะให้ผมดัดแปลงให้เนาะนะครับ ตอนนี้ผมก็เฮ็ด เป็น อ่า ไม้ระแนงเนาะ ไม้ระแนงปิดด้านหน้านะครับ แล้วก็ อ่า ใส่ตัวหนังสือเนาะ ก็เหลือแต่ที่ว่าที่พ่น แลกเกอร์ให้เรานะครับ นี่เนาะ โอ้ย ว่าดิว่าขายหมูว่าซั่น ขายหมูอบว่าซั่น หมูอบ หมูย่างว่าซั่น หมูทอดว่าซั่น เนี่ยเนาะก็ตัวนี้ก็ ความกว้างนะครับอยู่ที่หนึ่งเมตร ยาวอยู่ที่สองเมตรนะครับเด้อตัวนี้ ก็สิเฮ็ดอันนี้ให้เรานะครับ เฮ็ดขาขึ้นตรงนี้ขึ้นมานะครับ ให้มีหลังคาเนาะ ต่อขึ้นตรงนี้เนาะครับเนาะ พอมีหลังคาขึ้นนะครับ คันไผอยากสั่งเฮ็ดนะครับ ก็สามารถสั่งมาได้เด้อนะครับ ก็เฮ็ดให้นะครับ แล้วก็ เป็นระบบพับได้นะครับ อันนี้ของผมบ่ได้เฮ็ดแบบพับได้คือบ้านเขาอยู่ใกล้ไหมครับ บ้านเราอยู่ใกล้ๆบ้านผมเนาะ แล้วก็ผมก็เลย อ่า ยกไปให้เราเลยนะ แบบบ่ได้พับนะครับใครต้องการแบบ ขายของตลาดนัดจั่งซี้แหม ก็สามารถสั่งเฮ็ดได้เนาะครับเนาะ สั่งเฮ็ดได้แบบแบบพับได้เนาะ นะครับ พับได้แล้วก็ อ่า ยกขึ้นรถไปเลยนะครับ ต้องการความยาวขนาดใดกว้างขนาดใดจั่งซี้เนาะนะครับ มีหลังคาหยังพวกนี้พับได้นะครับ ก็สามารถเฮ็ดได้คือกันครับ เนาะ ออกแบบให้พร้อมนะครับ นี่นะครับ โอ้ย ลูกค้าบอกว่า ฝนก็ตกพักนี่ ขายของก็ยากยากว่าซั่น เออ ก่อเตาหยังก็ไปฝนตกใส่สาดเปียกเบิด ขี้เถ้าขี้เถ้าปลิวใส่เขาว่าซั่น ก็เลยเฮ็ดเตาไปอันนึงนะครับ มาสั่งซื้อเตาจากผมนะครับ เตาฝนตกก็บ่เป็นหยัง ปิดฝาไว้นะครับ เรียบร้อย เวลามีลมมาขี้เถ้าก็บ่ปลิวใส่คนอื่นเขานะครับ ควันก็บ่มี ถูกใจขนาดนะครับ ถูกใจแล้วก็พอดีก็มาสั่งให้ผมเฮ็ดร้านให้เนาะนะครับ เนี่ยละ นะครับ ก็เบื่อเนาะครับ หน้าฝน เบิ่งได้เป็นหยังหญ้า หญ้า นี่ ตัดบ่หวาดบ่ไหวแหม เบิ่ง พี่น้องเบื่อคือผมบ่ครับ เบิ่ง ตัดแล้วตัดอีก ตัดอีหลีเหรอ เบิ่ง จนได้เอาพรมมาปูตัวผมย่างตรงนี้ บ่แม่นพรม บ่แม่นว่าร่ำรวยหยังดอกครับ รื้อออกจากนี่ รื้อออกจากนี่นะครับ แปลว่าโอ้ย บักนี้คือร่ำรวยแท้เอาพรมมาปูย่างว่าซั่น <laughs> โอ้ย บ่แม่นดอกครับ นี่เบิ่งผมรื้อออกจากตรงนี้นี่ ขี้เข็บก็มาอยู่ในนี่ นี่ เมื่อวานตีไปสองตัวขี้เข็บ จะแม่นโพด อีหลีอีหลอเดะมัน เงิดอีหลีกับพรมกับของชื้นๆนี่ เนาะครับ อันนี้ก็เป็น โรงงานผมครับนี่โรงงานผมเป็นบ้านบ้านผมนี่แหละครับแต่ว่าอ่าบ่มีคนอยู่นะครับเด้อบ้านหลังนี้คือครับอ่าลูกชายผมเฮ็ดงานกรุงเทพนะครับก็เลยมาเฮ็ดยึดเป็นโรงงานไปเลยนะครับ มีฮอดมีฮอดป้ายปลาหมึกย่างพู้นนะ นี่ แต่ก่อนเราขายปลาหมึกย่างนะครับ เนี่ยของร้านนี่แหละเนี่ย ทีนี้เรา บอกว่า มันก็สิขั้นตอนหลายแล้วก็กำไรน้อยมั้งนะครับก็เลยมาเปลี่ยนเป็นหมูย่างหมูอบหมู อบอะไรหมูพวกเนี้ยนะครับ เนาะ นี่เตานี่เตาเตาปิ้งย่างเนี่ยครับ เนี่ย พร้อมกับเตาตัวนี้แหละนะครับ เนี่ย โอ้ยเอาไปเจ้าเอ้ยบ่ต้องเว้าบ่ต้องห่วงดอกนี่ บ่ต้องพูดถึงเลย นะครับ เนี่ย ปิดไว้แนมบ่เห็นเลยมิดอิ่มซิม จั่งว่า นึกว่าเบื่อหน้าฝนหน้าฝนหากินก็ยากไปไสก็ลำบากโอ้ยเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยเบิ่งบ้านผม ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำเหลือเกิน เบิ่งบ้านข้างๆนี่พู้นนี่มีมีมีแต่หญ้ากันพู้น พอหน้าแล้งเท่านั้นล่ะโอ้ยหาน้ำใช้ก็บ่มี เนาะ จักแม่นโพดแม่นโพอีหลีเด้บ้านเรานี่ บ้านผมอยู่จังหวัดปราจีนนะครับเด้ออำเภอกบินทร์บุรี เนี่ยตำบลนาแขมอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี สองห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ครับ เนี่ย จักแม่นโพดโพอีหลีเดะ เนี่ยเออเนี่ยผมเฮ็ดเองเดะตัวหนังสือนี่เฮ็ดให้เลานะครับ เนี่ยแต่บ่ทันได้ ขัดได้แต่งนะครับ ร้านหมูทอดจุกๆว่าซั้นโอ้ย จักเฮ็ดหมูทอดจักเฮ็ดหมูอบหมูปิ้งหมูย่างปนกันซำมะเปอยู่นี่ นะเบิ่งขยะก็บ่ทันได้ขนไปทิ้งโอ้ยกองเอเหล่อยู่ เนี่ยครับ หน้าบ้านผม แม่นไปเห็นก็ว่าโอ้ยบักอันนี้มึงมาอยู่ในป่าในดงแท้ร้านมันคืออยู่ในดงมีคนมาเบิ่งงานไหมครับมาเบิ่งงานเนี่ยผมมาจากอ่าพัทลุงเนาะ นะครับ มาเบิ่งถังนี่ล่ะมาจากพัทลุงแล้วก็มาจากชลบุรีนะครับ แล้วก็มาจากโอ้ยหลายๆหม้องมาเบิ่งหลายคนแล้วครับมาเบิ่งถังเนี่ยครับแล้วก็สั่งผลิตนะครับ ผมเบิ่งแล้วก็ เขามาเห็นบ้านผมก็โอ้ยมึงก็บ่เป็นตาเฮ็ดงานได้เนาะอีนี่เนาะคือผมคับที่มันอยู่ได้ไหมครับแต่คับใจอะผมอยู่ยากเนาะนะครับ ผมเองก็ อยู่นี่มา ตั้งแต่เกิดเนาะนะครับแล้วก็เฮ็ดงานเป็นลูกน้องเขาก็หลายปีนะครับ จบ ก็ จบบริหารมานะครับจบบริหารมาก็ ผมก็บ่อยากเว้าถึงเนาะว่า วุฒิการศึกษาที่เราเรียนมาบางเทื่อก็ได้ใช้บางเทื่อก็บ่ได้ใช้เนาะครับเนาะ อ่ามันก็แล้วแต่คนนะครับแล้วแต่ความคิดของคนเนาะ ที่ผมได้ออกมาเฮ็ดงานเจ้าของนี่ก็เพราะว่า ก็บ่อยากเป็นลูกน้องเขานี่แหละก็เฮ็ดงานแล้วมันคับใจน่ะแหม คับใจก็เลยจำเป็นต้องออกมานะครับมาอยู่ เฮ็ดธุรกิจเจ้าของเนาะนะครับ อ่าก็ได้คุยกับ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ที่ติดตามผมก็บ่ได้เยอะนะครับแค่พันกว่าคนนะครับครับแม่นไผได้ฟังผมแล้วก็ได้คุยกับผมแล้วก็ติดตามผมแหน่เด้อเพราะว่าผมก็บ่ทันได้มีรายได้อิหยังนะครับแต่ว่าก็ตอนนี้ก็เฮ็ดแค่ถังนะครับ เฮ็ดแค่ถังที่เห็นนี่แหละครับโรงงานน้อยๆบ่ได้เยอะบ่ได้ใหญ่นะครับ อ่าก็เฮ็ดรับเบิดนะครับเฮ็ดทั้งถังเฮ็ดทั้งร้านค้านะครับเฮ็ดทั้งร้าน ร้านเก็บได้ร้านพับได้เฮ็ดเบิดเนาะครับเนาะ ก็ ให้อ่า หมู่ๆนะครับหมู่ๆนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เอ่อฝากถึงนะครับ ไอ้ เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่มาดูเบิ่งงานนะครับมาเบิ่งงานนะครับเนาะโทรมาก่อนเด้อบางเทื่อ อ่าถังผมมัน มันขายเบิดแล้วนะครับขายเบิดแล้วแล้วก็บ่มีถังเฮ็ดให้เบิ่งจั่งซั้นนะครับ ก็ต้องโทรมาช่วงที่ว่าผมมีถังอยู่จั่งซั้นน่ะจะได้มาเห็นนะครับว่า อ่าถังผมเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้นะ มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดโอ้มีรถผ่านคันหนึ่งนะครับบ้านผม ซอยบ้านผมนี่เปลี่ยวขนาดเด้ครับ มีรถผ่านโดนๆนี่มีผ่านคันหนึ่งกลางคืนนี่โอ้โหเยอะจัดครับกลางคืนนี่บ่อยากเว้าถึงหลายโพดบู๊ย จะมันมาจากไส คือมีเภสัชอยู่ข้างในบ่จักเภสัชขายยาอยู่ข้างในเดี๋ยวบ่จักผมก็บ่ได้เข้าไปเบิ่งเนาะ นะครับ แต่ก็ของผมก็ที่เก็บอยู่นี่ก็เครื่องมือผมก็เก็บเข้าในบ้านเนาะเข้าในบ้านพู้นหลังพู้นนะเข้าในประตูเก็บไว้ข้างในบ้านนะครับ ก็บ่ได้เอาไว้ข้างนอกแล้วก็ล็อกประตูไว้นะครับ ผมก็มีกล้องวงจรปิดเด้ พู้นกล้องวงจรปิดผมอะ เครียดได้ไผบุพู้นหันหน้าเข้าในบ้าน มุน โลนลมพัดโลนว่าซั่นบ่ได้เฮ็ดซ่อมเลย เนาะครับเนาะ คันเพื่อนๆนะครับที่อยากเข้ามา มาเบิ่งการเฮ็ดงานของผมก็เข้ามาได้นะครับผมจะแนะนำทุกขั้นตอนเลยครับบางเทื่อเนี่ยผมการเฮ็ดถังเนี่ย อ่ามันเป็นคล้ายๆกับเป็นศาสตร์เป็นศิลป์ไหม ก็ลองแม่นไผ อยากเห็นการเฮ็ดงานหรือว่า อ่า การผลิตอิหยังต่างๆเนี่ยมาขอคำแนะนำจากผมได้นะครับผมจะมาแนะนำให้ว่าแนะนำแบบใดเฮ็ดแบบใดเนาะ ใส่ถังแบบใดถึงจะดีจั่งซี้นะนะครับ บ่อยากให้ อ่า เข้าใจไปเองนะครับว่าเฮ็ดแบบใดถึงจะดีนะครับ ก็มามาปรึกษากันได้ผมก็เฮ็ดอยู่นี่มาสามปีแล้วครับ สามปีแล้วจนมีพรมปูหน้าบ้านแล้วครับนี่ เนี่ย มีพรมปูหน้าบ้านแล้วนี่ จนมีหญ้าขึ้นเต็มบ้านแล้วนี่ครับหญ้ารอบบ้านผมนี่ครับหญ้าหลายจัด นั่นก็บ้านผมหลังหนึ่งครับนั่นน่ะ พู้นอยู่ในป่าในดงพู้นนะครับ เนาะครับเนาะมื้อนี้ก็มีเรื่องคุยครับ พี่ๆน้องๆแค่นี้แหละครับ ให้ชมวิวทิวทัศน์หน้าบ้านเนาะนะครับเนาะแค่นี้นะครับเด้อสวัสดีครับ